ครับสวัสดีพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอังคารที่หกเนาะครับเนาะ วันที่หก เดือนสิงหาคมนะครับเดือนแปดนะครับ สองห้าหกเจ็ด ครับจะมาลงแนวทางนะครับฮานอยให้พี่น้องเฮาคือเก่าเนาะครับเนาะ ครับผลฮานอยออกมื้อวานนะครับเนาะตอนเย็นนะครับ ครับแอดให้พี่น้องเฮากะ บ่หลายหางนะครับเนาะ เอาเบิ่งสิพาพี่น้องเฮาเบิ่งผล อ่า ฮานอยออกนะครับ <coughs> ครับพี่น้องนะครับหมู่บ้านเนาะครับเนาะ ครับพิเศษออก เจ็ดแปดศูนย์เอาบ่ชัดเจนนะครับเบิ่งในโทรศัพท์นะครับ ครับนี่พี่น้อง เอฟ ซี ครับเริ่มมาตั้งแต่ฮานอย กาชาดเนาะครับเนาะ วี พี นะครับก็ออกอยู่ ครับเริ่มมาตั้งแต่เฉพาะกิจนะครับ เสี้ยนนาดีให้ พี่น้องเฮาวิ่งเจ็ด วิ่งลูดแปด กับเก้ากับเจ็ดนะครับเนาะ ครับแปดกับเก้ากับเจ็ดนะครับ จับคู่ให้พี่น้องเฮา แตกเลขวิ่งลูดนะครับเฉพาะกิจนะครับ มาที่แปดนะครับเนาะ ครับมาที่แปดนะครับ กลับมาฮานอยกาชาดนะครับ ครับฮานอยเฉพาะกิจออกสามแปดศูนย์เลขล่างออกหกสามนะครับ กาชาดออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับสี่เก้านะครับ ครับก็เข้า เก้าสี่นะครับ ครับสายหลุดก็แตกที่เก้าเนาะครับเนาะ กลับมาพิเศษนะครับ พิเศษออก แปดเจ็ดศูนย์นะครับ เลขล่างออก แปดศูนย์นะครับ เขาแตกเลขวิ่งลูดนั่นคือเก้านะครับ ครับลักเจ็ดก็แตกนะครับห้าน้อยกาชาดสายวิ่งสายหลุดเนาะ ครับก็มาปกตินะครับออกสามเก้านะครับ ออกสามเก้าเลขบนออกสองสามเก้าเลขล่างออกสามเก้า ครับพี่น้องยิบซี่เข้าโชคมันกันหลายอยู่ ครับก็เขาที่โต๊ะกลับนะครับ ครับเลขรูดกะเขา เขาบัดทั้งสาม หมู่บ้านนะครับสายวิ่งสายรูด กะมารอบสุดท้ายเนาะกะมาเฉพาะเอ่อ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ออกสี่เจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขล่างออกสองห้านะครับ ก็แตกสายวิ่งสายหลุดคือเก่าแล้วก็สุดจับคู่กับเขาคือเก่านะครับ หมู่บ้าน สุดจับคู่ให้พี่น้องเข้ากับแตก สามน้อยเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้แอดจะมาลงแนวทางต่อนะครับ ให้พี่น้องเข้านะครับงวดประจำวันที่หกนะครับ ครับ <coughs> รอบนี้นะครับวิ่งลูดนะครับพี่น้องเข้านะครับ เอาเรียกวิ่งลูดก่อนเนาะ แปดกับเก้า ครับรอบนี้มื้อนี้นะครับมื้อแรงเย็นนี้นะครับเนาะเริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาขึ้นไปเนาะครับเนาะ ฮานอยเริ่มตั้งแต่ฮานอย กาชาดพิแล้วก็เฉพาะกิจพิเศษปกติ วี พี ฮานอยนะครับแอดให้เป็นฮานอยเลยเด้อเพราะว่ามันเข้าดีนะครับ เข้าดีเริ่มมาตั้งแต่ กาชาดกับเฉพาะกิจนะครับเนาะ ครับเลขหลักนะครับรอบนี้ก็มีหลักแปดนะครับ เริ่มตั้งแต่ แปดศูนย์นะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่แล้วก็แปดห้า ครับตัวเน้นตัวเจาะนะครับมีอยู่แล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะวงกลมให้พี่น้องเฮานะครับตัวเน้นตัวเจาะ ครับลักเก้านะครับ เก้าศูนย์ถึงเก้าห้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะครับ ครับเก้าสี่ เก้าศูนย์ถึงเก้าห้านะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่น้องเฮานะครับแอดจะมา วงกลมให้พี่น้องเฮานะครับตัวเน้นตัวเจาะเอา เจาะแปดกับเจาะเก้าเด้อนะครับสายวิ่งสายหลุด ครับพี่น้องสนใจเข้ากลุ่มนะครับ เพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับเบอร์นี่เนาะครับเนาะ ครับเบอร์ไลน์นะครับเนาะ ครับของเซียนนาดีนะครับพี่น้องเฮานะครับ เอาสิพาพี่น้องเฮาเบิ้ง ตัวเน้นตัวเจาะซะก่อน ครับตัวเน้นตัวเจาะหลักแปดนะครับเนาะอยากจะวงกลมให้เลยเด้อ ครับจะวงกลมให้ก็คือ แปดหนึ่งนะครับ แปดสาม แปดสี่นะครับ ครับแปดหนึ่งแปดสามแปดสี่นะครับตัวเจาะนะครับ หลักเก้านะครับ เก้าสอง เก้าสี่นะครับ ส่วน ตัวที่บ่เจาะนะครับก็มีโอกาสออกทุกตัวนะครับเพราะว่า เลขขัดออกมาแล้วเนาะครับเนาะเลข หกสิบเจ็ดสิบคู่นะครับขัดมาเหลือให้เป็นตัวเด่นตัววิ่งนะครับก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับเนาะ ก็อยากให้พี่น้องเข้าโชคมันนะครับกัน กับฮานอยนะครับมีเกินค่ากับเขากับน้ำยังมือแรงนะครับพี่น้องเข้าครับ ก็อยากให้ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับเนาะก็เลยมาลงคลิป ให้พี่น้องเข้าได้เบิ่งได้ชมทางช่อง YouTube เนาะครับเนาะเซียนนาดีพารวยนะครับ เอาให้พี่น้องเฮาโชคมันกันทุกผู้ทุกคนนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับ กดติดตามเอาไว้แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้เห็นคลิปใหม่ๆด่วนๆของแอดเนาะครับเนาะ เอาให้พี่น้องเฮาโชคมันกันทุกผู้ทุกคนนะครับกับฮานอย ร่วมนะครับเนาะฮานอยร่วมนะครับฮานอยนะครับ เอา โชคโชคมันหมานกันได้พี่น้องเฮ้านะครับทุกผู้ทุกคนนะครับหลังจากนี้แอดก็จะเดินทางไปตามตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนานะครับ อาจารย์ใดสำนักใดที่อาจารย์ เซียนอดีเคยไปตามเนาะครับเนาะก็จะตามให้พี่น้องเฮ้าคือเก่าโดยเฉพาะของปู่ฤาษีกับ ท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับแล้วก็ ท่านอาจารย์อเวียงจันทร์นะครับอปากน้ำไม่เห็นมาหลายงวดแล้วนะครับพี่น้องพี่ ครับก็ถ้าเพิ่นส่งมาให้แอดก็จังค่อยลงนะครับถ้าเพิ่นบ่ส่งมาก็บ่ได้ลงเด้อพี่น้องเฮานะครับ ครับเพราะว่าธุรกิจการงานของเพิ่นหลายเนาะครับเนาะ ครับบ่ได้โทรไปรบกวนเพิ่นนะครับเพิ่นมีน้ำใจเพิ่นก็ เพื่อแผ่เพิ่นก็ส่งมาให้อยู่แล้วนะครับถ้าเพิ่นว่างเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ที่เพียงแค่นี้ก่อนครับ